ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดกิจกรรมการวิพากษ์หลักสูตร การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นประธานกิจกรรมการวิพากษ์หลักสูตร การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน หลักสูตรใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิเช่น อาจารย์ดอกเตอร์พัฒนาพงษ์เพ็งจันทร์ ที่ปรึกษาในเครือข่ายกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาพรพินโยฉัตรจินดา นักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการอุดมศึกษา คุณวรานนท์คงปฏิมากร รองประธานกรรมการสายงานบริหารคลังสินค้า และการกระจายสินค้า บริษัทซิลลิกฟาร์มาประเทศไทยจำกัด นายวงศธรด้วงคุ้ม ครูผู้สอนวิทยาลัยอาชีวะสระบุรี และนายปลายาปันจี้ Transportation Manager เข้าร่วมวิพากษ์หลักสูตรในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมมงคลอาภาสอง คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ศูนย์พาณิชยการพระนคร นันทนาศรีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
สบส.คุมเข้มโรงแรมสถานที่กักกันทางเลือก นัดซ้อมแนวทางปฏิบัติหลังพบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายแพทย์ธเรศ กาสนารวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือสบส.ชี้แจงการพบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานที่กักตัวทางเลือก เอ เอส คิว ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีการวางระบบความปลอดภัยให้ทั้งผู้เข้าพัก ทั้งผู้ให้บริการ และยังมีผู้ดูแล ขณะนี้สบส.ได้แจ้งไปยังโรงแรมที่เป็นสถานที่กักกันทางเลือกทั้งหมดแล้วว่า ต้องเข้มงวดมากขึ้น และในวันนี้ได้มีการซักซ้อมชี้แจงแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยทีมสบส.ร่วมกับกรมควบคุมโรค แต่ถึงขณะนี้ยังไม่จำเป็นต้องสั่งงดรับผู้เข้ามากักตัว ในสถานที่กักตัวทางเลือกแต่อย่างใด เพราะยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคปัจจุบันมีโรงพยาบาลที่เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงแรม ผู้ที่เข้ามาพักในโรงแรมต่างๆมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แห่ง ที่เป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาลอยู่ สิบเจ็ด แห่ง ส่วนอัตราการติดเชื้อในสถานที่กักตัวทางเลือกคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าสี่ ขณะนี้การติดเชื้อในสถานที่กักตัวที่รัฐจัดให้อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี